หน้ากู
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีตอนแลงๆเป็นตัวแทนเจพอลล่าเพิ่นเพราะว่าเจพอลล่าเพิ่นมีภาระแต่มื้อนี้บ่ฮู้ภาระหยังเนาะพี่น้องนี่เด้เอ้าถือขันถาแนวนั้น สบายดีพวกเจ้าเฮ็ดหยังกันเนาะมันยังคือแงนขึ้นฟ้าขึ้นดินแท้ เอา
กำลังมาขอพรเจ้าแม่กากี เจ้าแม่ ฝนน่ะมันคือบ่ตกไปทางเวิร์นคูดแน่หือเจ้าแม่มื้อนี้ก็สิมาขอพรเจ้าแม่เพราะได้ข่าวว่ามื้อนี้อ่ะ
อ่า
เจสีขอพรเจ้าแม่ละฝนเทคักขนาดมื้อนี้ก็เลยถืออาสาสามาขอพรเจ้าแม่
พระสนม
ขอพรเจ้าแม่เด้อบัดนี้
มึงอย่าว้าวขนาดกูล้ำถวายเบิดมือก็ยังบ่ได้ตก
เอาบ่ตกสำบอกคือจะว่ายัง
บ้านกูนั่น ตกแต่อยู่บ้านอัมรา
เอาบ่
บ้านเจ้าแม่นี่
เอาบ่ วันสิไปตกบ้านกูบ่สู่บัดนี้
มันต้องไปลำอยู่บนคูนพู้นบ่
อ่ะถวายก่อนถวายขันก่อนเจ้าแม่
อะ
เอา สรุปเจ้าแม่ใส่ฝนลูกค้าบ่จ้า
ได้บอกเลขออกมา
ว้าว แสดงว่าสิได้ฝนเนี่ยนี่เฮ้ย
ได้ผลแน่นอนเกิน
เอา
แต่บ่ข้องใจเหมือนกันมื้อนี้เป็นหยังคือให้หมู่ให้พวกมาหาคือปล่อยให้ฝนเทหือ
คาด เท่เหรอ
เปียกออดยอดพุ่นน่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลง ให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
เอา
เจ้า
เอาตกลง
เจ้าแม่
แม่เป็น
เจ้าแม่เป็น
คือมาเซ็กซี่
ยัง
หยัง
แท้เฮ้ย
ใช่แม่เป็นยังบัดนี้
สุดท้ายเจ้าแม่เป็นหยังนะ
ให้ผล
อ๋อให้พ
ให้ผล โอ้สาธุเจ้าแม่
ร เอา
เจ้าแม่ทรงพระฮอนไหมคะ
เจ้าแม่ เจ้าแม่นะรู้สึกว่าหน้ามันไม่ค่อยนั่นนะช่วยเขาบอก
มันน้อยไปมันน้อยไป
เขาหูตากูด้วย
ขอเลขเหรอ เลขของมัวกูก็โดนแดดแล้ว
ขอเลขลาวเนี่ยเจ้าแม่เอ้ย
มันเหลือเลขลาวอยู่
มึงจะมาขอเลขอย่างนี้
เลขลาวเด้เลขลาวจักหน่อยนี่
เลขลาว โอ้ ย
โหดพายแน่พี่น้อง
ให้เลข
เจ้าแม่
เล่นไปจัวเล่นสมัครแปด บอกแปดแปดมันเชื่อแต่ข้างบนโอ้ย
ข้างล่างเออกูซื้อข้างบนมันออกข้างล่าง โอ้ยเจ้าแม่ให้มาเป๊ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ 88ผู้ค้าไปซื้อแต่ข้างบนเพิ่นอ
เจ้าแม่ให้เลยเด้เนาะ
แม่เข้าตาคือ
อกข้างล่างโอ้ยเจ็บใจอยู่
ลูกนี่ปึกลูกนะแม่คือบอกโก้งโก้ง
ก็ยังว่าแปดแปดมันแปดแปดไปซื้อทางข้างบน
พระสนมเอกพระสนมเอกก็สองคนผู้เจ้า
สิอ้อมเห็นยัง
เนาะ
แม่ก็เลิศเลิศ
บอกคนข้างล่างสรุปเจ้าแม่จะให้ฝนให้ฟ้าให้อย่างนี้บอกเจ้าแม่ยังเกาะ
เจ้าแม่กากี
โอ้ยให้เลขควายมันนี่ให้เลขควายเลขลาวเลขควาย
เอาให้เรียกคุยสู้ๆท่านบ่สู้บัดนี้
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
เจ้าแม่ด่ามึงสิว่าเลขอย่างอีควายควาย
เลขควาย
เอาบอ
มาตอนฝนตกให้มันห้ำหัว
ว่ากูคือปึกแท้โอ้ยบัดนี้บทสมกับกูมาเบิ่งเนี่ยมากันจนเมื่อย
บ่แม่นเลขลาวนี่บ่เลขควายนี่
คนใส่ S ใส่เกงใส่ XL เลิศปะล่ะ กระยอดเจ้าแม่คิดฮอดเจ้าแม่เจ้าแม่ก็ให้เลขให้เบอร์ให้ฝนแน่
อุตส่าห์ตากฝนตากฟ้าถ้าลมแดดมานี่
คอนเซปต์ตามมา
มาขอฝนนำเจ้าแม่กากี
ก็สวยกันยังคนสร้างกันหลาย
คอนเซปต์ตามมา
ลืม
เห่า
คอนเซปต์ตามมา
เอามีคอนเซ็ปต์
พี่น้องทั้งสองช่องยังบ่มีคอนเซปต์เลยจ้า
บอก คอนเซ็ปต์หมาหอนนี่สิ
สวยนะก็รวยมามีบ้านมีเรือมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาบราย
แต่มีอะไรจะแดก
สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดก
นี่ไงคอนเซปต์
เอาเหรอ
เจซีก็มีเลยเด้คือว่าเจซีคนโก้ไฮโซปนถูก
เจสซี่มีอะไรได
อุกน้ำข้าวอยู่เล่าจักสิเบิดกินมื้อใดบ่แม่นบ่
แต่ว่าค่อยว่าหอนเอา
โอ้ยเห็นว่าก็ได้
บ่หอน
เคยหอนจะคลิปอยู่บ่
บ่หอน
เอาหอนไหมหอนดูเป็นจังไดหอนนะ
หอน
เอาไวๆมันที่ไปกัดก็อยู่ครัวเห็ดกับข้าวนะนะ
บ่เห่าพ่อ
มากับมาเมื่อยสิลมสิตายตากฝนมาไม่เห็ดกับข้าวให้กิน
พี่น้อง
บ่แม่นอย่าเผาหยุดหยุดอย่าแม่หยุด สู้นะว่าเอาหน้าตาโพดกูนี่เห็นงอกๆกูจะตายอย่ามาว่า
บ่
ก็ให้กูได้แน่น่ะในน้อยของกูนี่ให้กูได้แน่
เออ เออ
ได้หลายกูเดียวให้มันโกนหมดแล้ว
เอาจังซี่นะพี่น้องขา ยังเหลือสองซองที่ยังบ่มี สโลแกน
แมนให้พี่น้องตั้งให้
เพราะฉะนั้นในเมื่อยังบ่มีสโลแกนอย่าเพิ่งกดไลค์หรือกดแชร์
มีแล้ว
โอเคป่ะ
เอาเด้อสู่จุกได้บัดนี้
พักผ่อนจะขอจบไปเพียงซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เฝ้าคิด เฝ้าคิดเด้อเฝ้าคิดเด้อ
ลาลงก่อนเด้อบ่
สโลแกนตามมา
บัดนี้
ขนาดนั้นหลักทายแต่ผมมีสโลแกน
สโลแกนตามมา
เฝ้าคิด
เจสีคนโตให้โตบ่งทุกอกตั้งเอาเราจะเบิดกิ่งมือเลยพี่น้องเลย
เข้าใจบ่พี่น้องเว้าให้แง่
ฟังบอลูเรือเอาชัดเจน
ชัด
ฟังบ่อยากรู้เรื่องเนาะ
ๆแมน
เจสีห้องเขา ให้โซ่คนโต
โอ้คาสิยากปริกหอนซักกูว่า ง่ายสุดแล้ว
เอาบ่ เป็นอะไรรอเนี่ยมึงจะมาเห่ามาหอน
อีกแล้ว
เออ
เอา
ตื่น
เจ
กูว่า
แล้วซู
สีบนถูก
อะไร
ซ้ำนี้มันกระทุกเลยยัง ไฮโซเนี่ยกว่า
ใจกูทุกข์ไปหมดใจ มันได้มีมันนะ
มันสิถูกทั้งมันก็อยู่ในออฟฟิศอยู่ในมุมมืด
ทุกนั่นใดเบิดบ้านเบิดเมืองไผก็เอิ้นเจ้
เอาว่าสโลแกนให้พี่น้องฟังว่าสโลแกนของเธออีหยัง
เจสีคนโก
เจซี่ก็
ให้โซปนทุกข์ ทั้งเข่าอยู่แล้ว สิเบิดกินเมื่อไรคายเสียงว่ายังบ่วะ
เนี่ย สโลแกนมันก็ถามมูอีกโอ้ยปวดหัว
สโลแกน
กูบ่ได้มีสโลแกน
มันแล่นเข้ามาแล้ว
ว่า
จังหวะมาแล้วบ่าวเจสันมาแล้ว
หมดสนิทขับมาทางหมอลำ
มาเอาแนวมันไวมาเอาใน
<laughs>
พระเอกหมอลำบอกว่าอะไร
มันหวาน มาเอาแนวขี้ขานเมื่อไว้ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเด้อ
นานผ่านอยู่
โอ้ยกูบ่ฮู้จัก
<laughs>
ล่าสุดแล้วจะได้กับหมอลำมาแล้วกะลำซะ
อาลัมจักบาทเด้ออาลัมจักบาทจัก
นางพญา
ผัวนาง
ก่อน ยอมก่อนเนี่ยเอาก่อนไม่ได้บ่
เอาสิลำก่อนหยังก่อนหยังเอาแต่งเรื่องก่อนเรื่องอีหยังอดีตพระเอกอดีตนางเอกอดีตแม่นางเอก
โอ้ยบ่ได้เฮ้ยกูหัวโปกกูเป็นนางเอกบ่ได้
อ่ะเป็นได้เสียงได้อยู่
มึงซะเป็นนางเอกแต่กูเป็นพระเอก
กูเป็นผู้ฟัง
อามาเฮสี
ว่ากูนี่เป็นคนฟัง
มันไม่เฮเสียแล้วแบบนี้
มัน
คือ
มาเหสีนางสาวเมาโซลากินยามวน
เป็นไง
เซินคุณพี่มามวนเซิน
พระสนมกวีให้แน
ได้
ทั้ง่พี่และน้องมาป่องโฮมกัน และในคืนนี้นั้น และในคืนนี้นั้นนางสิปองทั้งแปรไป
เสีย
สิโกยเอาผู้ชายมาเป็นผัวในคำคืนนอกคื
เลย
นนี
มเหสีฮ้อน
้
เอายาวสลาลาบอกมันอะไร
ละวีให้แน่
ยาสลาลา
เต้ยบ่ล่ะ
ดวง
<laughs>
ขัดยุ
สรุปเรื่องอย่างเคยเป็นไง
ดวงเต้ยก่อนเยี่ยม
อะเต้ยกะเต้ย
ดวงใจเฮ้ยทำไมนี่เลยคิดถึงเขาจัง
เอาแล้วบาทนี้เอาแล้ว
มัวหมดก็มองเห็นตัวนางก็ตานั้น
เมื่อ
บอกว่าอย่าลืม
สุพรแสดงว่ามันบ่ได้มีดนตรี
มึงบ่ได้ยอม
ไม่
นี่
มาเต้ยเต้มึงคือมาได้เต้เลย
เหยียบ เหยียบบ่มีพันเหยียบติล่ะ
นิมนต์นิมนต์
ไม่นานก็พัง
เอาพักผ่อนเข่า
แต่
พักผ่อนไปเสียพักผ่อน
สาบ
ครับให้พระเอกเพิ่นรับในจักบาท
ให้กุมารดูกุมารบอกหรือว่าหยังเกาะพระกุมารพระมเหสีแล้วก็มีพระกุมาร
ถวายพระกุมารในบัดนี้
เมื่อกี้มันลงท่าจากไหนนะ
จะสรุปแล้วจักรับเรื่องอะไรอย่าง พูดโหนสยองสิจะสรุปมันรับเรื่องอย่างเมื่อกี้เด้อ
สิขากันเลยพี่น้อง
เอาแม่ยาก็ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยคือเก่าดู
เออ
ลูกชายบอล
ลูกชายเป็นลูกสะใภ้
ลูกชายอริกาลูกสะใภ้
เป็นแม่ยา
แม่ย่าบ่มักลูกไผ่เอ้าแม่ย่ารับบ่ได้
ละฮักอีหลี ต้องจังนี้น้ำอาย
โอ้แม่ย่าโหดขนาดนั้นพี่น้องสิเตะลูกไผ่แล้ว
แต่ ต้องใจสลาย
โอ้แต่อีตน
แม่ ของอายเพิ่นเว้า ใส
มงกุฎกระลุดกระเดาะ
่
<laughs> ลุด
ให้กระท
ท่านผู้ฟังก็ตกใจนะ
โอ้ยกูจุดสั่น
โอ้นี่เลยระบอได้ มันบ่ใช่คนว่า
มาเตะดูแต่ว่านี่แม่ปัญญานี่ สงสัยเป็นนักเตะบ้านเก่าเนาะโอ้ยตายแล้วลูกไผ่เป็นตา ที่ทนได้บ่อีด้อยเป็นไผ่ฮะ
สงสัยแม่พญาฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนวีให้เพิ่นแหน่เพิ่นอารมณ์เสียนะฮะ
และความหักคือกีดกัน คือฟ้าลาน กลางใจ
แมงเมาหรือแมงวันตอมพระมเหสีนะ
เด้ พระเอกก็สนใจกูนะเถอะ
<laughs> กูโศกอยู่
กูให้ห้องท้องโพงอยู่พระเอกไม่ได้สนใจกูเลย
ฉันใจลอยก็กี่เออ
ย่าน่ะกระด้าแน่ย่ากระด้าแน่
เอก ยาดาแน่ยา
ด่าลูกไผ่เด้อ
อย่าด่าท้องไปยอมรับ
อยากให้ย่าด่า
อีปีสีสั มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้
ขันกูบุ่มเบิ้ลละขันกูดิ
พี่น้อง
ตกใจ
ด่าก็ด่าจริงจังโพดเล่นกันไดนี่นะ
เอาคือว่าซ้อมหมอลำมาเมนตี
สู้แล้วกูใจควันเบิด
ใจขวัญใจขวัญหรือตกขวัญยันขวัญ
ใจหาย
ใจหายพี่น้อง
ว้าวว้าว
เอา
นี่มันยังหายยังจะเอาหาผู้บ่าว
มืดปานนี้มึงยังเห็นเนาะเข้าก่ายทางอยู่ก็สิได้กัน
อารับจบแล้วไปฝ่ายซ้ายจะได้รับบัดนี้
ใช่เลย Hello
โอ้ยด่ากูนี่ด่ากูนี่
Hello where you go you come fuck me
เอา
โมโนโน
ให้มันห้องหาผู้บ่าวแล้วซะก่อน
มาสียาแน่ อ่ะ
พอแล้วเปล่า
อะไรต่อไปเลยต่อไป
อาจบแล้วบ่สู่เรื่องนี้นะแล้ว
สู้ปฏิปต่อเอา
สิจบง่ายบ่เนาะสู
ซ้อมได้อันซ้อมมื้อนึงบ่ผ่านจักบทพี่น้องเอ้ยซ้อมไว้อัน
ด่าลูกไผ่นี่ คำด่าแล้ว
อีลูกไผ่
เฮ็ดการแสดง
อย่าพา และยาดาทอ มา
ยังบ่ได้จบ
อี ปีศาจ
บอกบ่สมลูกไผ
ท่านผู้ชมก็สิอยู่บ่ได้แล้วแหละย่านหมอลำคณะนี้
เจ้า
ตีกัน
กูยันถึกขัน
ขวังมานา อยู่น้ำบ้าน
ลูกไผ่ก็เป็นตาเตะอลิสู
หากแม่ตายลูกห้วัง
โอ ยโศกเด
แต่
้
งเหม็นตีนยาเด
อาใส่แมสใส่แมสใส่แมสนอกเพลง
ทอดใส่อะไร
<laughs> มินตีนยาว
ตีนยาดิ
บอกูเล่านะแต่
มินตีนหน้าเด้มึงฮอดสุดน่ะ
หอดแตงหอดแตงหวังแตงหักแปรตายน้องหวังแตง
วัง ลักหา
และทาเล็บสี แดงแดง
คือจะบ่ได้ใส่เกือบโบ
ยา สแลงน้ำตาใน เป้าไพ่
บ่เป็นเล็บครบบ่ตีนแม่ย่านะ
จังกระเท ย
จักว่า
หรือว่าเล็บเน่า
บ่เอาลูกไผ่กระเทยบ่เอา
โอ้ยแม่ยามคือรุนแรงต้องเสียได้ผัวอยู่ติเฮ้ย
อืม
ลูกหักกันแม่
บ่อยากได้
คือบัญญาก็เป็นกระเทยคือกันกับลูกไผ่แม่นบ่
หีเลยปีกแสนสั้น ร้อยกี่พันแงมบ่เอา
มันกระยุ่มดีอยู่ได้แม่ยา
เอา
บ่เอา
บ่ท่านได้มีผู้ใดมาตองอยู่กับน้อยกับบ่ฮอนอน้อยกับบ่มีได้แม่ยาบ่เอาบ่
บ่เอา
เอา
แม่ย่าบ่อยากได้ลูกไผ่
ผ่านให้
ก็สิยอม
สด
ไทยนาก็ได้ได้แม่ยา
บัดนี้
บ่เอาอย่ามาเว้าหลายใหญ่ห่า
โอ้ ยแนวใดก็บ่เอาแนวใดก็บ่เอามึงสิเอาแนวใดเดี๋ยวนี้นะ
ลูกไผ่ศูนย์แล้วบัดนี้พี่น้อง
โพดโพดเลยได้มึงคือเลือก
ลูกสะใภ้สูแล้วบัดนี้พี่น้อง
มันเลือกยากสำเลือกนายกปานนั้นบ่อันเลือก
เอาลูกสะใภ้สูแล้วบัดนี้เหรอ
ลูกสะใภ้นี่นะ
ลูกสะใภ้สูแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดวง
หยุดมึงมาตั้ง มึงสิเอาหรือมึงสิบ่เอา
ลูกไผ่ขายาบัดนี้พี่น้อง
ลูกไผ่สูแล้วบัดนี้พี่น้อง
บ่เอา
มึงต้องยอมกู มึงต้องยอมกู
ยาก็บ่ยอม
มึงสิเอาหรือบ่เอาลูกสะใภ้นี่นั่น
ล
เฮ้ยู
กสะใภ้ แม่เอ้
ตายแล้ว
ต้องให้ใส่มาตรการเด็ดขาดได้
ขอมาไล่แน่ผู้ท่านผู้ชมอยากได้มาไล่ที่บัดนี้
พี่น้อง โอ้ยอยากโยนมาลัยให้เด้บ่
คิดไปไต่
ว้าวดีกัน
มี
ต่อ
แล้ว
มีแต่ถังคู่นี่
เตรียม
ว้าวดีกัน
ทางแม่ย่านั้นบ่แล
กูลืมว่ากูจะได้กางเกงในแบบ
เอา
สาดีเนาะ
โอ้ย
แม่ย่านั้นขอตายแท้สิแม่
ตายโลดไม่จะบ่ได้ผู้ใดขัดขวางกู
ลูกไปหัวโปกแม่เออ
คือมาล่ำมัวแต่ให้ติ๊บแน่
ให้ไผล่ะ
ให้ติ๊บ
ให้แม่ย่าบ่
เพชรให้ลูกของนางผิด
แม่นยังดอกข้าวเลี้ยนปอนใส่ปากข้าวตายยา
แม่ย่าบ่ทันตายก็จะมาปล่อยปาก
ลูกไปก็จะขายายาบ่ตายก็ให้อมเหรียญเลยพี่น้อง
เพชรให้ลูกของแม่ย่านั้นผิดหวังอังมาโน
โศ
โศ
กัน
กัน
กูจื้อก่อนนี่กูจื้อได้แล้วสู
ตก
อ่ะบอกว่าจบแล้วบอก
อ่ะซ้อมผ่าน
จบแล้วเรื่องนี้
พระเอกมาได้ลำ
แล้วบ่ล่ะ
ความเจ็บ
อยู่
พระเอกก็นั่งหัวยิงแขวอยู่
ปวดในครั้งนี้ ไปสิเท่ามอมแม่ปัญญาเอออย่าโตใจกูนะ
โอ้ย
พี่น้องซ้อมบทซ้อมบาทนี่ก็
เฮ้ยต้นน้ำ ให้ผู้บ่าวไอ้เพิ่นอีกแน่
เอาไปอีกเลย
อ่ะให้พระเอกลำจักบาทหนึ่งเนาะ
เอามาลำ
จังจบเนาะ
ก่อนหนึ่งในพระเอก
โอ้ยสูกูละปั๊บสภาพน้ำบ่ทันเปลี่ยนอีกเลย
เปลี่ยนอารมณ์ดูกูพุน
ภาพอารมณ์น้ำบ่ทัน
โอ้ยหุ่นสยองศิลป์
ก็เมื่อเอาเปลี่ยน
คุณฮงสยองศิลป์
พี่
นักแสดง
กำลังซ้อมบทอยู่พี่น้อง
น้อง คืนหนึ่งแม่ได้แปดเรื่องตาย
เปลี่ยนนักแสดงเด้อกูเป็นผู้ชมเนี่ยให้กูเมื่อยเนี่ย
ลำเลืองมือหนึ่งแปดเรื่อง
ไปเจ้าของช่องนี่ไปเป็นนักแสดงเนี่ย
อ้าวสิเป็นอย่างบัดนี้เหรอ
เป็นยังมึงก็เป็นเลย
พระเอกรอดก็จบมึงจบกูจบกูไง
อ่ะจบไปล่ะจบยังพอยัง
บ้านนี้
พระเอก
หมอลำ
บ่
ได้ยินเสียงพระเอกก่อนจึงจบ
เอาไปเอกลำนะแม่
ให้พระเอกซ้อมดูจักบทจักใด
มึงจบมึงจบมึงเชื่อของกูหรอก ข่าวมึงอะเด้อคนตก
สูบ่ตลกตลกในเด้อกูเป็นผู้เบิ้งกูจะเป็นผู้หัว
เอาสิแก้ปวด
เอาแบบว่าอันนี้ฮะ
ไอ้น่า
พระเอกนี่แม่หลอกเธอ
มันตลกแต่กว่า
แล้วว่าให้โอกาสว่า
ท่านผู้ชมกับ เตะปากท่านผู้ชมเบิ่งดูจักบาทหนึ่ง
หลวง
แม่เอ้ย
จะเป็นงามแล้วสู
โอ้ ยสูเอาตัดซุปไปเก็บแต่สู
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วพี่น้องพระเอกคือสิบ่ได้ลำแล้วมื้อนี้กูเบื่ออีท่านผู้ชมนี่เด้อ
สงสัย สิเบิดเวลาก่อนละล่ะ
เอ อเบิดเวลาแล้วพี่น้องโฆษณาสิเข้าแล้ว
ฉากนี้
บ่หัวบ่หัวบ่หัว
นี่
เฮ้ยกินข้าวกัน
อันขอจบสำเนียงก่อนเด้อพี่น้อง
เบียบก็มาแล้ว
หูเรื่องหูเหี่ยวตาย
สเบียบก็มาแล้วบัดนี้พี่น้อง
อันถึงเวลาเสวยผักกัญญาหารของพระมเหสีแล้วสิขอจบสำเนียงก่อน
พามาเอซี่อย่าเห็นหน้าตลกเลยเด้อผู้กายอย่ากลัว
เอาก่อนเลย
และพอได้เห็นมันนา ดเป่า
โอ้ย
โอ้ยโส พระเอกคือลำมวนแท้นอ
อดเอาบักหำ
มันเป็นเรา
อดเอาลูกชายแม่
อยู่ใน บ้าน
เออบ่เป็นหยังบ่ได้สีเขาก็สีแม่ก็ได้
คิดหอดใจ
กินเดียวกันมันจักลงมา
นั้น มันวันก็ดอกทอมา
เออบ่เป็นหยังบ่ได้กินนมเขากินนมแม่ก็ได้ลูกเอ้ย
โอ้ยตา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 ย เอาสูงมาสาวไอ้ยังอยู่นี่
เอา
ฟังได้ล่ะ
โอ้ย
กินนมแม่ก็ได้ลูกเอ้ย
โอ้ยกูขี้เดียดเด้
ขี้เดียดดมแม่พญาเด้อพี่น้อง เอาสมมาพักควรละอันพักยกเสวยพักกัญญาหารก่อนเนาะพี่น้อง
เอามีผักกะยาหาร
อาหารก็มาแล้วให้แม่พาเมสีผักก่อน
ขอเบรกขอลากันเด้อสองบทสองบาทก็ได้แล้วเจ้าค่ะ
แม่
สบายดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางให้เด้อจ้า ก่อนจากนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดใบมะฮุงกดใบมะเขียบเลยนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ
<laughs>
สบายดี
สบายดีพี่น้อง